ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติประมาณกว่า 90,000 ล้านบาทช่วยเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งนะครับขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่าสามารถรับมือกับปัญหาภัยแล้งได้ครับ แม้จะมีรายงานหลายพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งแต่ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยืนยันว่ายังสามารถรับมือได้โดยเฉพาะน้ำเพื่อการอุปโภคและบริโภค แต่สำหรับน้ำเพื่อการเกษตรได้ให้นโยบายแล้วหากขาดแคลนมากก็ให้ยึดพืชสวนเป็นหลักพร้อมกับเตรียมมาตรการช่วยเหลือเยียวยา
แต่ถ้าสมมติว่าสถานการณ์น้ำ มัน ขาดแคลนมากเนี่ยก็ให้เลือกเอาดูแลพืชสวนไว้ก่อนเอาพืชสวนไว้ให้รอดนะครับ นี่คือเรื่องน้ำการเกษตรแล้วถ้ามันเสียหายก็ต้องมีการ ช่วยเหลือเยียวยา ก็แต่ทางนี้สถานการณ์ทั่วๆไปยังไม่ค่อย ยังไม่รุนแรงมากนักนะ
นายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังระบุว่าที่ประชุมครม.ได้อนุมัติงบประมาณกว่า 93,000 ล้านบาทเพื่อช่วยเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งรวม 3 โครงการ โครงการแรกคือให้ลูกค้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ที่ประสบปัญหาภัยแล้งกู้ฉุกเฉินรายละไม่เกิน 12,000 บาทปลอดดอกเบี้ยนาน 6 เดือนหลังจากนั้นคิดดอกเบี้ยอัตราร้อยละ 4 รวมวงเงินทั้งสิ้น 6,000 ล้านบาท มาตรการที่ 2 คือ 1 ตำบล 1 SME เกษตร ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลได้ช่วยเหลือ SME ในกลุ่ม วงเงิน 72,000 ล้านบาท และโครงการสุดท้ายคือการปรับเปลี่ยนการผลิตของเกษตรกร โดยให้กลุ่มเกษตรกรร่วมกันดูแลและปรับเปลี่ยนการเพาะปลูกพืชโดยจะให้กู้กลุ่มละไม่เกิน 3 ล้านบาทวงเงินทั้งหมด 15,000 ล้านบาทดอกเบี้ยร้อยละ 0.01 คาดว่าจะมีเกษตรกรร่วมโครงการ 100,000 ราย พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีระบุว่าที่ประชุมครม.ยังเห็นชอบสนับสนุนงบกลางกว่า 2,900 ล้านบาทเพื่อดำเนินโครงการแผนพัฒนาอาชีพเกษตรกรตามความต้องการของชุมชนเพื่อบรรเทาภัยแล้งปี 2558 ถึง 2559 ระยะที่ 2 ครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นโครงการกิจกรรมด้านการเกษตรอื่นที่ไม่ใช่การปลูกพืชน้ำน้อยและโครงการอาชีพนอกภาคการเกษตรครับ